สวัสดีจ้า
ดีจ้า
คุณอยู่ในช่อง
คุณอยู่ในช่อง
โฮ
นี
กลั
่
บมาแบบมี energy แล้วเพราะว่าแบบ
ไม่ได้พูดพร้อมกันตั้งนาน
วันนี้ยังไงคุณมิวเราจะมาทำ react อะไรคะ
มันแน่นอนที่สุดเพราะเรายังไม่ได้ทำแล้วเราก็จะไม่ทำไม่ได้เพราะว่าเขาคือ
เพราะ
BTS
ใช่เพราะเราเคยให้คำมั่นสัญญากันไปแล้วในคลิปของลิซ่าว่าเดี๋ยว BTS ก็กำลังจะปล่อยเพลงใหม่แล้วเดี๋ยวจะทำแต่ว่าณวันที่ปล่อยก็คือมัวแต่ไปหมกมุ่นกับแปลรักฉันด้วยใจเธออยู่ก็เลยยังไม่ได้ทำ
ใช่ ก็เลยมาทำเรียกว่า
ย้อนหลังละกัน
ย้อนหลังให้ก็คือเพลง Butter เฮ้ยเนยเหรอ
เนยเพลงน้องเพลง
เจ้าเนย
ขอเรียกว่าเพลงเนยแล้วกันซึ่งเพลงนี้นะคะเขาแบบปังมากคือทุบสถิติแล้วสถิติอีกมานี่อุ้ยแบบมีแบบสคริปต์นะเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมหาว่า
<laughs> เราไม่มีข้อมูลเช่น
ไม่มีข้อมูล รอบ YouTube Premium นะคะ MV นี้ทุบสถิติไปที่ว่ามีคนดูไลฟ์ตอนนั้นน่ะ3.9 ล้านอีดอกเยอะกว่าช่องเราทั้งชีวิตทั้งชาติรวมกันอีก
เธอ เหมือนคนดูพร้อมกันเกือบ4 ล้านคนตอนนั้นน่ะคือรอมันต้องรอ4 ล้านคนนั้นคือรอ
จริง
แล้วก็ถ้าเกิดว่ายอดวิวภายใน24 ชั่วโมงอ่ะ1 วันเนี่ยเขาแตะไปถึง112 ล้านวิวเธอ
ไอ้เหี้ย
วันเดียวเป็นร้อยกว่าล้านเหรอ
ยังไม่ถึง24ชั่วโมงแบบ24ชั่วโมง100 ล้านวิวอ่ะ
อืม
ของเรานี่24ชั่วโมงประมาณ1วิว
1 วิวก็คือเผลอๆได้ศูนย์บางที
นั่นแหละแล้วก็นางก็แบบทุบสถิติไปขึ้นชาร์ต Spotify iTunes คือเรียกได้ว่าคือแบบอีดอกปังอ่ะคือแบบ
ใช่ เมื่อกี้อย่างที่ฉันบอกว่า24 ชั่วโมงแรกคือวันหนึ่งวันแรกใช่ปะเขาเลยได้สถิติกลายเป็นมิวสิกวิดีโอที่มีคนดูมากสูงสุดตลอดกาลสำหรับ24 ชั่วโมงแรก
โอเค
ก็คือไม่ดูไม่ได้แล้วจะหาว่าเราไม่เห็นก็คือ
ไม่ดูไม่ได้ ตอแหล
ตอแหล
ถ้างั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า MV เขาเป็นยังไงแต่ว่าออกตัวไว้ก่อนนะว่าชื่อเนี่ย
พยายามอยู่
พยายามอยู่คุณผู้ชมตอนนี้มันแบบเสพหลายอย่างมากแล้วเกาหลีแต่ละวงอะมันเยอะมาก
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะเพิ่งขอเล่าอีกนิดนึงเพราะว่าไหนๆก็ถือว่าเป็นการกลับมาแบบสดๆ <laughs> ช่วงนี้ฉันพยายามจำชื่อศิลปินเกาหลีทุกวงอยู่ ฉันติดรายการเกาหลีมากคือฉันมี work from home ใช่ไหมฉันก็จะมีทำงานสลับกับดูอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ฉันดูรายการแล้วก็คือวงหนึ่งอ่ะ4 คนวงนี้7วงนี้12 วงนี้ 7 เธอเยอะกว่าเพื่อนร่วมห้องฉันตอนเรียนมัธยม
เชี่ยมันเยอะมันจำไม่ได้ จริงมันจำไม่ได้เพราะนั้นถ้าเราเรียกทุกคนว่าไอ้ต้าแล้วกันนะคะใครหล่อก็ฝากทุกคนมา
ใช่ตา
แนะนำเราย้ำๆอีกทีแล้วกัน ไปค่ะ
ทำไมในหัวยังลั่นเพลงเดิมอยู่เลยอะ
เพลงหมอลำเหรอ
ไดนาไมต์
เหมือน Big Hit เขาเปลี่ยนอันนี้นะเขาเปลี่ยน interlude ของ
เออ
Channel นี่ฉันจำได้แค่คนเดียวคือคนนี้
ให้ถูกนะโดนทัวร์ลงนะ
ชื่อวี
โอเค
วีรภาพ
<laughs>
ก็ clean clean หล่อ
หล่อๆนี่หล่อจริง
ๆนี่โดนจับคดีอะไรกันคะหนู
หล่อเกิน จินไงคนนั้นชื่อจินไงจะอ่านชื่อเขา
เออเออใช่ ฉันชอบจินจินตลา
อุ้ย
เนี่ยไอ้เต้าเนี่ยจำชื่อไม่ได้ทีฉันจำได้แต่น้องวี
ฉันจำหน้าพี่คนหนึ่งได้ตลอดกาล
คือ
ตลอดกาลเลยจริงๆแต่พี่เขาชื่ออะไร หล่อจังเลยผู้ชายใส่สูทมาเต้นมาเถอะ อ่ะฉันชอบคนนี้ฉันชอบคนนี้
บอกแล้วฉันจำได้คนเดียวเพราะว่ามันเตะตาฉันที่สุดแล้ว
สีผมแบบว่า โพนี่ใส่ไหม
จริง
วิวิ
MV ดีมาก
ดีอะ
แบบ Big Hit แบบก้าวไปอีกแบบ ขั้นแล้วอะไปแบบอินเตอร์แล้วอะ
สีลงตัวดีสด สดจัด
จริง ผมอะหนู
เออ เน่บาย
เออไปไปเอาให้ฝรั่งงงเลยโลกไป
โซโล่โซโล่
นี่เป็นท่าแบบสีน้ำหอมเหรอ
เฮ้เฮ้ อินเตอร์สุดๆไปเลย
เออเนาะไม่ค่อยมีความเป็นเกาหลี
เขามาทางนี้แล้วเว้ยเธอ
สักเท่าไหร่แต่ว่าเป็นแบบ ตีตลาดต่างชาติแหละ
นี่ฉันจำพี่คนนี้ได้ตลอดกาลไม่ว่าจะออกรายการไหน
ใช่เพราะหน้ามีเอกลักษณ์
ใช่
โอ้
ว้าว
เหมือนบิงโกเลยเวทีอะ
เฮ้ยดีอ่ะ
MV ก็เน้นเต้นเนาะเน้นแบบ หล่ออะ
เออ
ไม่ได้มี story ใดๆเยอะมากมาย
Butter หรือเปล่าเวทีเป็นเนยไหมเป็นเนยไหม
อ๋อเป็นเนยเหรอ
yeah
หนูกินเซ็กซี่ขนาดนี้ไม่ได้นะ
อืม อุ้ยเหมือนฉันจะจำคนเมื่อกี้ได้ด้วยเลยอะ
เฮ้ยมันจบแล้วเหรอ
จบแล้วเธอ
มันเร็วเร็วเร็วกว่าที่เราพูดเปิดรายการเมื่อกี้อีกอะ
เพราะว่าเราเพลิดเพลินไง แต่ว่าเราไม่ได้เตรียมมาแค่นี้ไง
3 นาทีเองเหรอ
เราไม่ได้เตรียมมาแค่นี้
เออเรามีเป็น performance เขาอีกแต่ว่า พูดถึง MV ก่อนเลิศนะหมายถึงว่า อย่างที่บอกมันแบบ simple อะมันแบบไม่ได้มี story อะไรที่หวือหวาแต่ว่า
เออ เขาเรียกว่า น้อยแต่มาก
เออเรียบแต่โก้ไฮแฟชั่นเรานิ้วหนาเราคิ้วหนา
ไฮแฟชั่น <laughs> มันดีเพราะว่าการที่ผู้ชายมาใส่สูทแบบ
ดีดีดี แค่นี้พอแล้ว
สูทที่ ไม่ต้องมี detail เยอะ
ใช่
สูททางการเลยอะแล้วเต้นอะ
เปลี่ยนสีผมนิดหน่อยแล้วเต้นแล้วยักคิ้วหลิ่วตาแค่นี้ก็คือตายห่ากันหมดทั้งวงการแล้ว
เออ จริง แล้ว ฉากที่ใส่ชุดวอร์มเป็นวอร์มแบบเด็กอินเตอร์นานาชาติดีมากถ้าเป็นเราสองคนคือครูพละ
เออ
เพราะว่า เขาเป็นวอร์มอย่างนี้เขาเป็นวอร์มแจ็คเก็ตกับกางเกงเข้าชุดใช่ไหมของพวกเราคือเสื้อยืดแล้วก็เป็นกางเกงผ้าร่มอ่ะเธอครูพละอะ
เป็นครูพละ
กรมพละศึกษานั่นคือพวกเรา
โอเค ดีดีคุณผู้ชมส่วนเพลงเนี่ยเราฟังไปแล้วหลายๆรอบเรารู้สึกว่าเพลงเขาทำมาแบบ
อืม ติด
ด้วยจังหวะด้วยแล้วเป็นภาษาอังกฤษด้วยเรารู้สึกว่าเขาตีตลาดแบบ ตลาดอินเตอร์แหละเหมือนไดนาไมต์ซึ่งไดนาไมต์อ่ะก็แบบ
แรงๆ ใช่
คว้ารางวัลแบบเวทีใหญ่ๆของแบบฝั่งอเมริกาไปเยอะมากเลยนะแบบ
เพราะว่าเอาเข้าจริงอ่ะ เขาอ่ะเริ่มมาสักแบบนี่ว่าหลายปีแล้วนะที่แบบไปทัวร์หรือว่าไปอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ก็คือมาเลยเพราะว่าทำผลงานได้จริงๆกับวงนี้ที่จะไปแบบตีตลาดฝรั่งใด
เออ ใช่ ล่าสุดอะฉันเห็นข่าวอยู่ BTS อะนางได้ของแกรมมี่เปล่าวะหรือว่าอะไรไม่รู้อะ เป็นงานประกาศรางวัลใหญ่หัวใหญ่ของอเมริกาเลยอะนางได้รางวัลเหมือนแบบ
ๆอืมอืม
ศิลปิน โคอะไรสักอย่างอะแต่ว่าแบบปังอะ
อืมอืมฉันพอฉันตอนเนี้ยฉันได้เข้าไปย้อนดูผลงานเก่าๆของศิลปินเก่าๆวงอื่นด้วยนะแล้วก็มาเจอ BTS ด้วยนะในงานประกาศรางวัลใดๆที่เขา perform อะ
เออ
ความสามารถ คือบางทีถ้าเราดูจากใน MV ก็คือผู้ชายกลุ่มหนึ่งที่ว่าเออเต้นเต้นได้ดีใช่แต่ว่าพอแบบ
น่ารักหล่อเต้นดี
มีโชว์บางอันคือ
ใช่ใช่ร้องสดร้องอะไรอย่างเงี้ย
ร้องสดเต้นโซโล่หรืออะไรเงี้ยเข้าใจแล้วว่ามันอินเตอร์จริงเพราะว่ามันแบบมันเลิศอะ
อืม ปะถ้างั้นเดี๋ยวไปดูอีกคลิปค่ะเพอรู้สึกว่า MV มันยังไม่อิ่มใจพอเท่านั้นนี่เขามี
เออ
Special Performance ซึ่งเพิ่งปล่อยออกมาวันสองวันนี้มั้งซึ่งยังติดเทรนด์อยู่
เต้นอยู่ตรงกลางท่าเรือเพราะว่าข้างหลังเป็น
เออว่าข้างหลังเป็นแบบนี่
ท่าเรือ
เต้นอยู่นี่ไปในกลางบางรัก
ชอบอันนี้จังเลยมันน่ารัก เฮ้ย
Smooth like butter, like a criminal undercover.
ฉันยอมรับว่าฉันดูวันนี้แล้ว
Don't pop like trouble, breaking into your heart like that.
ฉันยังไม่ดูสไตลิสต์ ดีมากเลยอะสีแบบสีชุดน่ารักสัส
เออ
Cool shade stunner, yeah, owe it all to my mother. Hot like summer, yeah, I'm making you sweat like that.
น่าจะหาซื้อเสื้อผ้า ตามได้นะพวกเราแต่ว่า น่าจะไม่รอด
Break it down.
ใช่น่าจะใส่ออกมาแล้วแบบไม่เหมือนเนยค่ะเหมือนพระธุดงค์ค่ะ
<laughs>
I got the superstar glow, so do the boogie line. Side step right left to my beat. I like the moon rock with me, baby.
เนี่ยความเต้นความอะไรอ่ะมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เยอะอ่ะมันไม่ได้ว่าแบบแข็งแรงหรือแบบ
เออเออ
Let me shake it like it's
พร้อมกันมาก แต่ว่ามันดูออกมาแล้วมันดูแบบ
Side step right left to my beat.
อินเตอร์อ่ะ
Get it, let it roll. Smooth like butter.
Pull you in like no other. Don't need no usher
ตัวเขาเท่ากันทั้งวงเลยเนาะ
ทั้งวงเธอ
บอกแล้วว่าเมียวหน้าปั้นเป็นก้อนแล้วยัดใส่ปากให้หมด
หิวอีกแล้วเหรอเธอ
หิว
Making you fall like that. Break it down. When I look in the mirror, I'm what your heart to do.
เขาน่ารักได้เขาเท่ได้เธอ
อีดอก
Side step right left to my beat.
ดูดิ
I like the moon rock with me, baby. Know that I got
ถ้าฉันเต้นนะ
หมอลำ
กระเทยต้องเป็นกระเทย
A side step right left to my beat.
นี่ไงก็คือรูปบนแล้วก็รูปล่าง เฮ้เฮ้เฮ้เอวหวานเนาะ
เอวหวานนะ
เอวหวานมาก
ตัวเล็กแต่เอวดีอยู่นะ
อุ้ยชอบ
รอบหน้าฉันต้องทำ mind map และแผนผังว่าใครเป็นใครแล้วก็เปิดดู
เราอาจจะเริ่มจากคลิปนี้ก็ได้นะเพราะชุดเขาค่อนข้างต่างนี่ฉันจำพี่คนนี้ได้ค่ะ
มันไม่รู้จะพูดอะไรกับเอ็มแบบมันได้ยิ้มมันได้ยิ้ม
เพลินเพลิน
มันเหมือนแบบมันนั่งดูแบบไอเด็กหนุ่มที่เราหล่อเต้นให้เราดูอะชีวิตแค่นี้ก็มีความสุขแล้วว่าคนแก่อะ
เสื้อสเวตเตอร์เหลืองน่ารักดีอะ
เนาะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเจเจก็มีร้านมึงร้านเสื้อผ้านำเข้าจากเกาหลี
เออต้องซื้อออนไลน์แล้วช่วงเนี้ย
Get it, let it roll.
เฮ้ย
ชีวิตช่วงโควิดมันสดใสอีกครั้ง
มันอยากจะเต้นให้เหงื่อออกแต่ว่าไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสารคัดหลั่ง
ไม่ได้ เกลียดสารคัดหลั่ง ไม่นึกถึงเหงื่อ
<laughs>
มันน่ารักอะคุณผู้ชมมันไม่รู้จะวิเคราะห์หรือ react อะไรแล้วมันได้แต่นั่งยิ้มอะมันแบบ
ยังยืนยันว่า
มันน่ารัก
เรามารับบทเป็นเพื่อนคุณผู้ชมที่นั่งดูด้วยกัน
นั่งดูด้วยกันนะแบบช่องเราอ่ะไม่เน้นวิเคราะห์นะแบบเราเสร็จช่องอื่นเขาก็จะมีแบบโอ้ย production อย่างนี้ยังไงความหมายของสีอย่างนี้เป็นยังไงเพลงนี้ปวดหัวค่ะกระเทยชอบนั่งดูแล้วแบบมันหล่อเต้นดีน่ารักพอละจบคุณต้องการอะไรอ่ะช่วงเนี้ยไม่ต้องรับอะไรที่แบบเครียดๆอ่ะ
ฉันอยากกินเนยอ่ะ
ฉันอยากให้ฉันอยากเรียกตัวเองว่าเนยแต่ฉันอยากให้หมาเนยเธอรู้จักหมาเนยไหม
เลิกกว่าหมาจะจัดการเนยนั้นได้นะเธอต้องใช้4ก้อนค่ะเพราะตัวเธอใหญ่ค่ะ
น่ารักคุณผู้ชมอยากขอดูซิมีข้อมูลอะไรปะ
ไหน
มันน่ารักจริงๆนะมันแบบอีดอกคุณผู้ชมลองเล่นดีกว่าว่าคลิปนี้ออกกับมิวพูดคำว่า
อีดอกอี
อีดอกน่ารักน่ารักน่ารักไปกี่คำ
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ที่เราทำนะคะ ยอดวิวของเขาก็คือยอดวิวตัว MV Official นะ ก็คือประมาณ
200 กว่าล้านแล้วว่า
227 200 กว่าล้านแล้วอะ
ขอนี่ก่อนนะเดี๋ยวฉันด้านนี้ดีกว่า
ยังไง
รู้แล้วเรามานั่งจำหน้า BTS กันดีกว่า
แล้วเราเล่นเกมเลยเหรอ
เราจะเปิดให้คุณผู้ชมดู
ฉันบอกว่าให้เราแบ่งกันจำคนละครึ่งวง แล้วพอใครออกมาเธอก็พูดชื่อ
นี่ฉันรู้ฉันจำได้คือน้องวี
ไม่ฉันจำพี่คนนี้ได้ เธอเปิดรูปใหญ่ได้ไหม
เดี๋ยวนะ
มึงต้อง insert ไปเนี่ย
ใน insert ที่อยาก insert คุณผู้ชม
<laughs> พูดชื่อเอาเหรอ สมาชิก BTS
นี่คนนี้ที่พี่มิวหมายถึงคนนี้
ที่ชื่อว่าอะไร
ถูกไหม
ใช่แล้ว
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
เขาเป็นพี่
น้องชื่อนี่
อุ้ยอายุเท่าเราเลย
RM อุ้ยเออว่าอยู่เท่าเราเลยอะ เกิด
นำจุนนำจุน นี่นำจุนนำจุน
แต่ว่าชื่อในวงการเขา RM เราขอเรียก RM แล้วกันเพราะถ้าเรียกชื่อเกาหลีอะจำไม่ได้
เราขอเรียกนำจุนได้ไหม
นี่ไอ้เต้านี่ฉันรู้แล้วอีกคนที่ฉันชอบคือน้องไม่ใช่น้องคนนี้น้องจิน ไม่ใช่จินตลานะแต่ว่าเป็นน้องจินเนี่ย คือแบบ
ฉันพยายามจำอยู่แบบนึงดิ
ดูดิพี่มิว ดูไอเด็กมันกินอะไรมาตอนเด็กเนี่ยมันกินนมแม่หรือมันกินนมอะไร
นี่ฉันเริ่มจำน้องได้แล้ว โอ้ยนี่ไง
นี่
เออใช่น้องจินด้วยน่ารักเนาะ
น้องจิน
จองกุ๊กคือผมยาวถูกไหม
คนนี้ชื่อชูก้า
ไรเดอร์ชูการ์ไรเดอร์
ชู การไรเดอร์
อุ้ยน่ารัก
คือคุณผู้ชมบอกว่ามึงให้กูดูทำไมกูจำมาตั้งนานแล้วมึงสองคนน่ะไปจำกันเถอะค่ะ
เออ คุณผู้ชมเอาอย่างนี้ไหม ฉันเล่าคอนเทนต์ของฉันก่อน ให้คุณผู้ชมฟัง
เอาแนะนำนี้ก่อนเฮ้ยคนยังไม่มีชื่อในวงการภาษาอังกฤษอ่ะมันจำยากนะหนูต้องไปหาชื่อมานะ
โอเค โอเค ไม่เธอก็เขาคือนี่ไง
จองโฮซอก เห็นไหมชื่อเกาหลีมันเรียกยาก เนี่ยหนูต้องไปหาชื่อเล่นที่เป็นอังกฤษมานะ
เขาเรียกอะไรกันเอางี้เราถ้ามีชื่อเล่นที่แบบว่าเขาเรียกกันในเขาเรียกว่าอาร์มี่ใช่ไหม
อัมมี่
คุณพิมพ์มาว่าเขาเรียกว่าอะไรบ้าง
เนี่ยแล้วก็เนี่ยน้องวีซึ่งคุณ เห็นไหมคุณผู้ชมนี่ก่อนเนี่ยเราดูอ่ะเราทำกันบ้านเราพยายามทำกันบ้านแล้วนะว่าน้องแต่ละคนน่ะชื่ออะไรแต่คุณผู้ชมมันน่ารักเท่ากันหมดเลยหน้ามันคล้ายๆกันมันจำไม่ได้จริงๆ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ขอโทษจริงแต่ว่าพยายามอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน
พยายามอยู่ทุกเมื่อเชื่อว่า คอนเทนต์ใหม่ของพี่มิวคืออะไรนะ
ไม่ฉันแค่คิดเล่นๆว่าถ้าสมมติว่าเนี่ยมันเป็นการปัญหาที่บางทีเราไปวงไหนวงไหนใช่ปะเราก็จะจำได้เออถ้าสมมติว่าวงนี้มี6อาจจะจำได้4วงหน้าอีก7จำไม่ได้แล้ว
เออไม่รู้จัก
ถ้าเกิดว่าเราได้ react กับแบบคนที่เขารู้ไงเธอ
เออเนาะ
แฟนคลับไงขออนุญาตนะคะเรียกว่าแบบแฟนคลับที่ชอบมากเรียกว่าติ่งอะไรเงี้ย แฟนคลับเกาหลี
เอาเขามาแนะนำเลยเนาะ
ใช่
ซึ่งฉันนะโอ๊ยฉันมีเพื่อนเป็นอาร์มี่เยอะมาก
คนเพื่อนรอบตัวที่เหมือนกัน
ยิ่งกว่าอาร์มี่น่ะ
เพราะว่าฉันน่ะเคย เยมาตาเขาเป็นแบบว่าแฟนคลับตัวจริงของพีพีบิวกินใช่ปะแล้วทุกคนน่ะชอบเขาเพราะว่า แววตาไงที่เวลาดูศิลปินที่เราชอบไงมันจะอยากคือกระเทยอ่ะกระเทยอะชอบในแบบว่าเพลง ภาพรวมอะไรเงี้ยกระเทยก็จะแบบนู่นนี่นี่นั่น
ภาพรวมชอบ เต้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าถ้าคนชอบจริงๆต่อให้ศิลปินเขานั่งนิ่งๆอ่ะเขาจะอยู่เงี้ย
ใช่อย่าง MV เมื่อกี้ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องมีพล็อตอะไรให้มันยากไม่ต้องไปแบบ
จะนั่งอย่างเงี้ย ใช่
แค่เนี้ยมึงเซตไฟสวยๆแต่งตัวหล่อๆทำหน้าหล่อๆเต้นดึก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 ร้องเพลงมาพอแล้ว
อย่าเต้นดึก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 
แค่นี้คือแฟนคลับก็คือแบบ
ใช่เขาเรียกว่ามันเหมือนว่า ปลื้มใจมาตามมาใช้คำว่าอะไรนะ
เออมันปลื้มอ่ะ อิ่ม
มันเหมือนกับคลอดออกมาเองอ่ะเขาแบบ
เขาเหมือนแบบเป็นแม่ที่นั่งดูลูกอะไรเงี้ยแบบส่งเรียนมาตั้งแต่ประถม
ใช่ ใช่ใช่
มัธยมมหาลัยแล้วก็จบออกมาเป็นศิลปินอะไรเงี้ย
ชอบชอบ
ชอบนั่นแหละคุณผู้ชมก็
ฉันพยายามตามดู
ประมาณนี้
ทุกวงอยู่นะคะ
ทำช้าหน่อยแต่ว่าก็ทำนะคะ ตามที่สัญญาไว้ก็ถ้าใครที่ผ่านมาเห็นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมาด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมฝากไปกดไลค์ในเพจ Facebook หน่อยนะคะ search คำว่าโฮ
โฮนะคะ ก็จะขึ้นมาแล้วก็สามารถกดไปได้เลยนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก TikTok
TikTok ก็ search คำว่าโฮก็น่าจะขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากไปดูด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบก็กดแชร์ออกไปตามเพจต่างๆ ที่คุณอยากจะแชร์ไปได้นะคะไม่ติดค่ะไม่ห่วงค่ะ
ใช่ค่ะ ตัดคลิปไปใช้ได้เลยนะคะไปเลยค่ะ
แต่คลิปไปใช้เลยค่ะอยากค่ะ
แล้วก็อะไรอีกอะไม่เราก็จะมาฝากอะไรเยอะแยะ
วันนี้ จะฝากอะไรเยอะแยะอีดอกตลาดนัดมั้งเนี่ย
เออแล้วก็ ถ้ามีอะไรเพลงไหนแนะนำนะคะ พิมพ์มาไว้นะคะ เราก็จะไปเผื่อบางทีได้เปิดโลกอะไรใหม่ๆนะคะหรือว่าใด
ใช่ ช่วงนี้โฮก็จะ งุนงานอยู่กับแปลรักฉันด้วยใจเธอหน่อยนะคะซึ่งนี่คุณผู้ชม
ๆอยู่
ช่องเราเนี่ยไม่ได้ฝากบอกไม่ได้หรอกคนละ target กัน
โอเค
จะฝากบอกว่าแฟนคลับแปลรักฉันที่รอดู react ของเราอะถ้าวันหนึ่งพวกเราหายไปแล้วเราหยุดทำการ reaction แปลรักฉันด้วยใจเธอกลางคันอะ
เรารวนเรื่องลิขสิทธิ์
ให้รู้ไว้นะว่าพวกเราไม่ได้ไม่ทำเพราะว่าขี้เกียจ
ช่องเราปิว
แต่ว่าช่องเราใกล้จะปลิวแล้วเพราะว่าเราลงคลิปแปลรักฉันไปเนี่ยสองรอบใช่ไหมแล้วมันบล็อกเขาบล็อกเรา
อืม
บล็อกในการที่สั่งลบคลิปเราเลยแล้วกฎของ YouTube เนี่ย เราอ่ะจะมีสิทธิ์โดนช่องต้นฉบับเนี่ยลบคลิปเราได้แค่3ครั้ง
เออ
ถ้าเกิน3ครั้งเนี่ยโดนช่องโดนปิดซึ่งตรงเนี้ยช่องเราโดนไป2แล้วค่ะต้องเว้นช่วงไว้3เดือนให้มลทินนี้หายไปถึงจะทำได้อีก
คือเราเข้าใจได้เรื่องลิขสิทธิ์เราเข้าใจได้หมดแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราก็ดื้อที่จะลง
เรายอมรับ
แต่ว่าตอนนี้เราจะปฏิบัติตามกฎ แต่ถ้าตรงไหนมัน <laughs> หลุดแล้วพลาดแล้วเราปิวไป
ก็คือเราต้องยอมถอยอาจจะต้องไม่ทำหรือว่ากลับมาทำอาเกาหลีเนี่ยเขาน่ารัก
ก็คือเราหายไป
BTS Blackpink หรือว่า JYP SM อะไรเนี่ยเขาให้ทำได้ตลอดแต่เขาจะแบบ
เออ เออ
ไม่ให้สร้างรายได้อะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งยอมรับได้
ก็ต้องรอดูกันต่อไปถือว่า
แต่ว่าของไทยค่ายไทยจะโหดกว่าเกาหลีหน่อย
เราจะปฏิบัติตามกฎแต่ให้รู้ว่าถ้าวันหนึ่งฉันหายไป
ค่ะ
ก็คือไม่ต้องงงว่าหายไปทำไมก็คือหายไป
ไม่ได้ขี้เกียจทำค่ะมันทำไม่ได้ค่ะ
ถ้าวันไหนที่คุณรู้ว่า search เราไม่เจอวันนั้นเราก็รู้พร้อมคุณ <laughs> ว่าช่องเราไม่มีแล้ว
ไปแล้วค่ะฝากด้วยนะคะเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า